ต้องมันมีสั่งจากอินเทอร์เน็ตนะฮะ ก็จะมีบอก ก็ประมาณ
แล้ว
ไม่มีครับ ไม่มีเหตุอื่น
เราเราโฆษณาอะไรยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ลูกค้าเคยมาทำแล้วปากต่อปาก
รู้สึกยังไงเกิดเหตุอย่างนี้แล้วอ่ะ
ก็ ก็ต้องเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้
ถ้า
ก็เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกครับขอโทษแล้วรู้สึกเสียใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องค่ารักษาพยาบาลอย่างเงี้ยเราก็คงต้องติดตามแล้วก็ต้องช่วยเหลือต่อไปเพราะว่าก็คงไม่ได้เงียบหายไปไหนครับ
ปกติเราทำอาชีพอะไร
ก็คือช่วงนี้ก็คือไม่ได้ทำอะครับ คือพักเพราะว่าคือ drop เรียนไว้
เป็นเป็นผู้ช่วยหมอมาก่อนเป็นหมอ
เคยเป็นครับอยู่ในคลินิก
และจำอาศัย
ครับผม
แล้วก็มา
เพราะเราเห็นทุกวันเราก็ จำได้
ป๊อปเคยฉีดตัวเองไหมหรือเคยทำไหมฉีดอะไรครับ
เคยครับ เคย ก็ฟิลเลอร์เนี่ย
ฟิลเลอร์เข้าเข้า บริเวณไหนกล้ามเนื้อ
จมูกครับ
จมูกอ๋อทำจมูกมาส่วนอื่นนะฮะมีทำไหม
ครับ ก็มีโบท็อกซ์ครับ
โบท็อกซ์
ไอ้ที่ฉีดให้เขานี่เรารู้ไหมว่ามันจะเป็น
แล้วมันมีผลอะไรไหม
ก็คือผมเคยฉีดตัวเองมาก่อน มันเป็นตัวเดียวกับที่ผมฉีดตัวเองอยู่ เขารู้ว่าเราเคยทำเป็นผู้ช่วยเขาติดต่อมา แต่หลังจากนั้นคือปากต่อปากที่เขาจะตามมา
ในส่วนใหญ่ คนที่มาฉีดกับเราเป็นใครครับ
ก็คนที่มาฉีดส่วนใหญ่ก็เป็นพวกลูกค้าที่ปากต่อปากตามมา
แล้ว เอ่อการที่เราเขามาฉีดเราฉีดอะไรเข้าไปบ้างครับ
ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขามาเนี่ยเขาจะหิ้วยามาไม่ทราบว่ามาจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คือเรามีหน้าที่คือฉีดยาให้เขา
เราคิดค่าบริการยังไง
ก็เป็นพวกกูต้าก็อยู่ที่ครั้งละสองร้อยบาทอย่างเงี้ยครับ
ที่แล้วมาเคยมีคนเกิดเคสอย่างนี้ทำให้เราบาดเจ็บ
ไม่เคยมีเลยครับ
แล้วเราอยากฝากเตือนอะไรคนที่จะทำ
ก็ฝากบอกทุกคนไม่ว่าคนที่อยากจะฉีดหรือว่าคนที่กำลังฉีดอยู่ ก็คือแนะนำเลยบอกว่าให้เลิกดีกว่าให้ไปทำในสถานประกอบพยาบาลหรือว่าแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปทำในที่ที่มันถูกต้องดีกว่าเพราะมันเกิดอะไรขึ้นมามันจะได้ช่วยรักษาได้ทัน โอเคโอเคครับ
วิชาชีพ ปรับไม่เกินหกหมื่น
วิชาชีพอะไร
วิชาชีพเวชกรรม
ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต เดี๋ยวจะให้จดนะ เดี๋ยวจะไปค้นห้องต่อใครจะไปก็ไป
ประกอบวิชาชีพเวชกรรม
ครับ แล้วก็
ห้องพักฮะห้องพักอยู่ที่ไหนฮะ
ลาดพร้าว หนึ่ง
ห้องพักตอนนี้
ที่ทำมานี่มันไม่มีคนเจ็บไม่มีคนอะไร
ไม่มีครับ
แล้วแล้วรายนี้ไปพลาดได้ไง
ร่างกายเขารับสารไม่ได้ครับ
แพ้สาร
โอเคอ่ะข้อหาข้อหาเดี๋ยวจะดู
เขาก็ให้การรับสารภาพ นะครับให้การรับสารภาพซึ่งรายที่เนี้ยน้องคนที่บาดเจ็บเนี้ยนะฮะ เราได้เงินรักษาเท่าไหร่ ทั้งหมดสี่หมื่นบาทนะครับสี่หมื่นบาท เอาจะมีอะไรจะพูดไหม
ครับอันดับแรกนะครับก็ต้องกราบขอโทษคุณแม่ของน้องกระแตแล้วก็คุณพ่อด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะบอกทุกๆคนด้วยที่ว่า ถ้าอยากจะทำอะไรเงี้ยก็คือแนะนำเต็มที่ให้ไปทำในสถานประกอบพยาบาลพวกคลินิกโรงพยาบาลดีกว่าเพราะอย่างน้อยพวกเรื่องความสะอาดการปลอดเชื้อหรือว่าความปลอดภัยก็จะมีสูงกว่าอีกอย่างหนึ่งที่คลินิกและที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีเครื่องเครื่องมือช่วยชีวิตพร้อมถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณหมอก็จะได้ช่วยป้องกันและรับการรักษาได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทันทีครับ